สวัสดีพี่น้องนะครับมื้อนี้ มา เอ่อ ยาธาตุนะครับบ่ให้กันนั่นพวกผึ้งพวกหยังเด้อเนาะลุง
เออ
เออผึ้งหรือว่าแมลงหยังต่างๆนี่แหละครับพี่น้องให้มันเข้าบ่ให้มันเข้าไปในรูนะครับเพราะว่า มันมีแล้วนะครับเอ่อมีผึ้งมีหยังเข้าไปแล้วเวลาเฮา ช่วงเทศกาลจังซี่แหมครับเฮาก็สิมีการสรงธาตุสรงดูกหั้นนะมันก็สิเป็นอันตรายต่อเฮานะครับก็เลย เอ่อมา เฮ็ด ใส่ใส่แบบซิลิโคนนะครับใส่แบบซิลิโคน เอาคันเฮาใส่ปูนบ่ได้บ่ลุง
ได้คือกันเขา เขาก็ว่าเขาแนะนำซิลิโคนดีกว่าเขาว่า
โอ้เขาแนะนำมึงสิ
ซุมื้อนี้มันง่ายกว่าเดะ
แต่ว่าซิลิโคนเฮาเฮาแค่ยิงซื่อๆเนาะเฮาบ่ต้องผสมเลยนะครับนี่พี่น้อง อันนี้ถาดพ่อครับ สี่สิบแปดปีนะครับไปไว้ไปว่าครับคนเอียง คุณ ยิ้มอยู่เลย อันนี้ยายนะครับถาดนี่เป็นของยาย ของยายก็สิครบปีหนึ่งเมื่อมือวันที่สิบสี่สิฮอดนี่ล่ะพี่น้องโอ้เร็วคักเนาะพี่น้องเนาะสิริอายุรวมเจ็ดสิบสองปีนะครับสิครบปีหนึ่งแล้ว นะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆนะครับให้เบิ่งไกลๆว่าถาดเป็นยังไง นี่เลยนะครับอยู่คู่กันสองอัน เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็คือสิไปอยู่เทิงสวรรค์สันฟ้าแล้ว เฮ็ดบุญ กฐินหาเรียบร้อยบรรยากาศวัดครับ บรรยากาศ อยู่วัด บรรยากาศดีๆพี่น้อง ของปูอยู่ทางพุ่นนะครับแต่ว่าบัดนี้มัน มันเต็มนะครับก็เลยบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดอันอยู่ทางพุ่นก็เลยเอาไว้ทางนี้เพราะว่า พ่อกับแม่ตาเพิ่นก็อยู่ฝั่งนี้หั้นนะครับพี่น้อง เอาเอาป้ายทะเบียนใหม่มาให้เพิ่นชม โศกๆมันๆ ใส่ซิลิโคน ซิลิโคนอันหลอดละร้อยครับพี่น้องเนี่ย หลอดละหนึ่งร้อยบาท
อ่ารอดคนนี้พ่อบู
ใส่หาหลอดมันก็สิสิบ่พออยู่บ่ได้หลายส่งได้หลายอยู่เด้
ยาสู้สั่นบ่
อย่าสุสั้นนะ
ยาทุกสั้นแล้วนี่นี่โดยเฉพาะสั้นนี่สั้นนี่เราต้องใส่หลายเลยได้นี่
นี่เขาสองบาท
โอ้โหใหญ่
บ่หลายดอกมัน
มันหูหูมันใหญ่
ดัน
เพราะว่าเราบ่ได้เปิดเอากระดูกออกมาแล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าเรา
มันมีแนวยิงอีกเนาะ
เราสงอัน สงธาตุเอาเลยนะพี่น้องเวลาช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีใหม่ไทยจังซี่นะครับ เราก็ ใส่การสง สงธาตุเอานะครับบ่ได้สงดูกผมเอาผิด ล้าง
ล้างค่ะ
ล้างธาตุ ถือเป็นการ อันทำความสะอาดบ้านหลังใหม่ให้เพิ่นนะครับ
ขาด
หุ่นบ้านหลังบักใหญ่เด้ อัน ซุมื้อนี้มันอิหยังมันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ว่าเพิ่นใส่เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นหินอิหยังนอนนี่เนาะ
หินอ่อน
เป็นหินอ่อนเนาะ เป็นหินอ่อน อันนี้นี่หลังละ เท่าไหร่เนาะ
เอ้าตัวใดเข้าพันหรอ
แปดพันกว่า อันอันหมื่นสองเนี่ย อันอันหมื่นสองเนี่ยมันมีอันเดียวครับอยากได้สองอันก็เลยเอาเอาอันเอาอันคือกันดีกว่าสนุกครับแปดพันแปดพันหาหรือเก้าพันกว่าวะประมาณนี้แหละนะครับ สองหลังนี่ก็หมื่นหมื่นแปดเนาะเออแมนแมนแมน สองหลังหมื่นแปดกว่านี่ ใส่ซิลิโคนมันอาจสิบ่งามดอกครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็ดีอยู่
เอาเกียงมาแลกดู
โอ้เสียวมาเฮ็ดอยู่
อืม ตามจักหน่อยเกียงมันถูก
นี่เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้มันก็เข้าบ่ได้แล้วเด้เนาะลุงเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้มัน
เออ เออ
อันปิดปิดแหน่จักหน่อย
เอาเกียงมาลูบ
เอามาลูบจักหน่อย นะครับ ใส่ทางในบ่ได้ปิดบ่
บ่ นี่
โอ้
นี่นั่ง
เออเอาไว้นั่นล่ะบ่ต้องเอาออกมาถ้า อัน อัฐิ ถือว่าได้เฮ็ดให้ แล้วนะครับ เออก็ดีอยู่ยาจั่งซี้แต่ว่าของผู้อื่นเพิ่นเพิ่นได้ยาบ่ บ่บุ หาลางเที่ยมันก็ มันบ่ทันอันนั้นเดะมันสิติดมือเดะ
นอนมันสีขาว
ทางหลังนี่
ๆยังได้ใส่
ทางหลังนี่มีแต่หม้อเด้พี่น้องสมัยตะกี้เนาะแม่นบ่ลุงสมัยตะกี้เพิ่นใส่หม้อบ่
เออ
ทางหลังเนี่ย ตรงนี้นะครับพี่น้อง ที่ผมถ่ายเบิ่งเนี่ย มีแต่หม้อนะครับสมัยตะกี้เนาะ แล้วก็คัน คันอ่าบ้านใดที่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดบุญเพิ่นก็สิเอาเอาใส่ไว้ เอาใส่ไว้นำรั้ว ก่อนนะครับเมื่อเฮ็ดบุญแล้วแล้วเพิ่นก็สิไปเอาออกบ่ฮึ แม่นแม่นก็สิเอามาใส่ถาดจั่งซี้ล่ะนะครับพี่น้องคันได้เฮ็ดบุญแล้วก็สิเอามาใส่ถาดแบบนี้ล่ะ นี่ ตอนนี้ก็สิปิดแล้วเออเฮ็ดคือเป็กก็ได้เด้อล่ะ นี่เด้ มันก็เนียนอยู่
เกียงลุงก็เอามายกกันบ่ใส่มือเกียงอยู่รถนี่ เกียงพอ
เกียงอันเออเฮาใส่เกียงปาดก็ได้
เกียงพอ
อืม เออ
บรรยากาศดีครับเริ่มหนาวแล้วลมจักหน่อยพี่น้อง มีลมมีหยังจักหน่อย มื้อนี้เอ่อโอ้มื้อนี้วันพระพร้อมตัวนี้ คิดบ่พ้อ นี่เป๊กคันเอามาวางนี่ เอาวางอันคันมันเป็นพวงดอกไม้เนาะเราก็วางนี่ก็ได้ แต่ว่าคัน
มันบ่มีอั่นเราบ่ได้เฮ็ดชั้นคือของปู่เนาะ
เออ
ถ้าได้เฮ็ดคือของปู่นี่สิดี
เราบ่ได้เฮ็ดซั้น ของปูนได้เฮ็ดแต่ว่าคันพวงมาลัยใหญ่เราต้องห้อยไว้เทิงนี่
นี่ล่ะห้อยพี่ล่ะคือคือพวงมาลัยเรื่องดิน
เออ แต่ว่าคันดอกไม้ก็วางไว้ข้างล่างนี่ก็ได้ หรือวางไว้เทิงนี่ก็ได้ บ่ได้เกี่ยวแต่วันพระดอกเราสิไหว้มื้อใดเราก็ไหว้ได้เบิดล่ะ ถ่ายไว้พอได้เบิ่งครับพี่น้อง ถ่ายไว้พอได้เบิ่ง ว่า เราได้เฮ็ดอิหยังแหน่จั่งใดแหน่ ตอนนี้กำลังยิงปิดประตูบ้านให้เพิ่นอยู่
เออ เออ
ใส่ซิลิโคนง่ายกว่าพี่น้อง ใช้ซิลิโคนจริงๆมันเป็น มันบ่ได้เป็นหลังแบบมาแบบอันนี้เลยหั้นนะ มัน มันยกต่อกันนะพี่น้องเห็นบ่ เพราะว่า ถ้าซั้นมันก็หนักผู้ ผู้เพิ่นเอามานะครับ เพิ่นก็เลยต้องวางเป็นชั้นเป็นชั้นจั่งซี้
เออเดี๋ยว ข้างล่างอะลุง ชั้นนี้ ดูบอกเลยครับ
มันก็ท่านยาอยู่ มันเพิ่งอยู่เจ้ากันไดเนาะ
ต้องเอาบันไดละ
โอ้คือส่องว่างหลายแท้วะ
เออต้องวางแง่กับไปรถย้ายหนิงว่าพ่อพ่อเขาเสือใส่ไหม เออ
เฮ็ดดีเด้อเนาะซิลิโคนก็ได้
อืมแพงแพงแนงว่ะ
โอ้ยร้อยเดียวนี่บ่ถือว่าแพงดอก
พันปูนพันถุงเดียวร้อยหนึ่งพันเหรียญหนีทั้งสี่นะแต่ว่า
โอ้ปูนหมายถึงว่าเราใส่แค่ถุงเดียว
เออแต่ว่ามันหนึ่งว่าจับกับตัวนี้ดีมันมื่นตัวนี้
โอ้เนาะ
เออ
อ้าวนี่หลอดร้อยหนึ่งบ่ลุง
ร้อยละร้อยแล้ว
เราเข้าใจว่าปูนก็สิแพงกว่านี้อะนะ
เนาะปูนถุงละร้อยกันปูนกาวกับร้อยเดียวกัน
โอ้ยเราก็เอาอันดีโลดแหล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็เบิดปีเบิดชาติเนาะ
เขาก็ว่ามันหยันก็กันนั่นแหละต้องเขาเอามาส่งขาดกันได้
วางไว้เบิดปีเบิดชาติเนาะบ่แม่นว่าวางแล้วเก็บเนาะ
อืมเออนานาเลย
เราก็เฮ็ด ให้มันดีดีไว้ อันนี้เพิ่นบ่เก็บบ่
ทุ่ง
ธง
เจ็บอยู่ว่าท่านถึงเวลาท่านถึงถึงก่อน มันบ่เปียกหรอกมันบ่งูใหญ่
โอ้มันเพิ่นห่วงอันนี้ไว้มันเลยนะ
เออ
บ่ฝันอั่น
ออกมาได้เด้ออก
เห็น
บัดใด
เอียง
อั่นจักเที่ยพี่น้องยายน่ะแต่ว่าพ่อน่ะฝันฝันแต่ว่าบ่ได้บ่ได้คุยกันแหมพี่น้องในฝันนี่ ในฝันเราบ่ได้คุยกันแต่ว่าฝันอยู่ แต่ว่ายายนี่มิดจัดเลยบ่ฮอดบ่ฝันเลย เป็นจั่งใดบุฝันแต่ช่วงแรกตายใหม่ใหม่ สงสัยไปเกิดแล้ว ไปสบายแล้ว
พ่อบ่ลุงพ่ออยู่ตรงนี้
ครบปีหนึ่งสิได้รำลึก
ข้างในเขาหลายอยู่
ทำบุญสิได้มาทำบุญอยู่พี่น้องพอดีมันเป็นวัน เอ่อเสาร์สิหาทำบุญชวนแม่ทำบุญอยู่ ของพ่อนี่ก็โอ้ยของพ่อมื้อนี้มื้อนี้วันที่เท่าใดลุง
มื้อนี้วันที่
แปดบ่
ที่แปดที่เก้า
แม่นที่แปดตัวเนาะ นี่แหล้วมื้อนี้ครบจักเดือนวะ
อืมที่เปีย
สี่เดือนมื้อนี้ล่ะ
เด้
พ่อนะ ครบรอบสี่เดือนมื้อนี้ โอ้
ข้างข้างหลังพ่อมัน
เร็วขนาดพี่น้องเอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ภายในระยะเวลาหนึ่งปีครับพี่น้อง คนละปีซื่อแต่หมายถึงว่าระยะห่างมันน่ะบ่ถึงปีครับที่ที่ที่เสีย คนในครอบครัวไป
เดี๋ยวว่าเป็นค่อยสั่นอีกมันสิสั่น
อืม
อืมบ่ได้เอาผ้าเศษมานำเลย
เอาผ่าเศษแบบใด โอเคพี่น้องนะครับเดี๋ยว ขอบคุณหลายๆที่ให้การติดตามครับ พามาเบิ่งเก็บไว้เป็น ที่ระลึกเอาไว้ถ้าเบิ่งเจ้าของนี่แหละนะครับ เนาะขอบคุณหลายๆพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนไปอีกแล้วเด้ว่างั้นนี่